ป๊าป๊าลงไปเลยนะ
อะไรเนี่ยยังเลยขุดก่อนนะพี่ขุดก่อน สวัสดียามเย็นอ่ะทำไมล่ะไปเร็วขุดเร็ว วันนี้เรามาปลูกต้นไม้กันนะครับ
ใช่ไหม
ชวนเด็กๆมาปลูกต้นไม้กัน
อะไรนี้ใช่ไหม
ไหน เขาต้องดึงกระถางออกก่อนเลย
อ้าว
อ่ะยกมาก่อนยกขึ้นมาลูกยกขึ้นมาแล้วก็ดึงเลย ดึงต้นไม้ขึ้นมาเลย เอาลูกยกมาเลยลูก ดึง ดึงขึ้นมา
มันแน่น
ดึงตรงๆลูก
ป๊าป๊ามันจะหัก
หักไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้กระบะนั้นเราไม่เอาแล้วเราต้นไม้เดี๋ยวดึงเลยนั่นแหละเดี๋ยวดึงแบบนั้นโอเค ดึงแรงๆจะออกแล้วเร็ว มันจะตายแล้วก่อนหรือเปล่าเนี่ยนะ เอาเร็ว พนักงานปลูกครับส่วนคนนู้นพนักงานแบกดินไหน
ได้แล้ว
โอเค อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งกบลูก เดี๋ยวต้องใส่ดินนี้ก่อนใส่ดินไปสักหน่อย
แล้วคัตเตอร์
ก็ ลองดินไปสักหน่อยนึงเดี๋ยวคัตเตอร์เดี๋ยวพ่อตัดเองอ่ะพี่กิตขุดหลุมนั้นให้เสร็จก่อน เร็ว
หนูดึงต้นไม้
อ่ะชาดึงต้นไม้วางให้ทุกต้นเลยไป
มาเดี๋ยวพี่จะช่วยดึง
ช่วยกันดึงช่วยดึงก่อนไป อ่ะชาดึงต้นนี้อ๋อพี่กิตดึงออกแล้วอ่ะหนึ่งต้น สองต้น
พี่จะออกแล้ว
ค่อยๆดึงค่อยๆดึง
พี่จะออกแล้ว
ดึงออกไหมอ้าวดึงอ้าวลองดูสิว่าต้นไม้ออกก่อนหรือว่าขี้ออกก่อน เอาเร็ว
เอาไปโอเค
เนี่ยดูพี่ดึงดิเอาดึงแรงๆขยมขยมก่อนเขย่าเขย่าเขย่า ออกไหม ออกไหม เสื้อตัวปกหมดพี่กิต ช่วยกันเอาช่วยกันเอาชาจับ ชากับจับกระป๋องเร็ว พี่กิตดึงเร็วเอาดึงไอ้น้องเอาหนึ่งสองสามช่วยกันสามัคคีคือพลังเห็นไหมถ้าเราช่วยกันมันก็จะได้ ช่วยกันช่วยกันเร็วไหนล่ะช่วยกันเลย
เดี๋ยวเอาตัวนี้
โอ้ยพลังพี่กิตพลังเยอะ
เมื่อกี้ต้นไม้ตรงนี้จะหักนะ
อ่ะ ไม่หัก เอาเร็วพี่กิตจับเร็วแล้วให้น้องดึงเอา
อย่าดึงหนูไป
<laughs> ดึงแล้วก็เขย่าเขย่าหน่อยนึง เอาเร็วมันจะตายแล้วก่อนไหมเนี่ยต้นไม้อ่ะ
ไป
เอาหนึ่งสองสาม เอ้ยเอ้ย อันไหนนั่นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอดึงไงจะออกแล้วนะจะออกแล้วนะ
เร็วเร็วเร็ว
มันติดรากไงรากที่ก้นมันอ่ะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ออก
อันไหนจะไม่ออกวางไว้เดี๋ยวพ่อดึงเองอ่ะเร็ว เอาเหลืออีกต้นนึงเร็ว เอาต้นนั้นก่อนเอาช่วยกันเร็ว
รวมด้วย
เร็วจ้าเร็วเอาร่วมด้วยช่วยกันเร็ว หนึ่งสองสามเอา เอาเรียบร้อยดึงอ่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปเอาเหลืออีกต้นนึงเอาดึงออกสิออกหรือยัง ไปแย่ตูดมาหน่อยไปเคลียร์ตูดมาหน่อยนั่นน่ะอ่ะ นั่นรากมันเต็มเลยเห็นไหมมันติดรากนั่นแหละอ่ะเคลียร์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 
จะดึงไหม
อ่ะเคลียร์เคลียร์ตูดหน่อยระวังไงหลังนะจ๊ะ เอาหนึ่งสองสามเอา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  จะออกหรือไม่ออกจะตายหรือไม่ตายจะออกไม่ออกจะตายไม่ตาย จะออกไม่ออกจะตาย ตายหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าตายแน่นอนเลยต้นไม้พ่อเร็ว
ไม่ออก
หนึ่งสองสาม ออกแล้วชาติแรกแล้ว หงายหลัง เรียบร้อยครับประสบความสำเร็จ เหลือกี่ต้น เหลือต้นไปชาลูกไปช่วยกันลูกเอ้ยเหลือสองต้นนู่นเอายังขุดไม่เสร็จเลย นั่นน่ะ เหลืออีกหลุมนึงตรงนู้นลูก
ตรงเนี้ย
แล้วก็หลุมนั้นอีกหลุมนึง
ยังคุยไม่เสร็จเลย
เร็วดึงออกมาก่อน
มาพี่ทำ มา ไม่เป็นไรพี่ทำไม่
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันโอ้ยมันออกง่ายจังต้นนั้น ต้นนี้ต้นนึงเร็ว
มา
ระวังจอบระวังจอบระวังจอบเดี๋ยวเอาจอบออกก่อน อ่ะ เอา เร็วหนึ่งสองสาม สงสัยไม่ได้แล้วต้นนี้ต้นนี้มันเหมือนจะแน่น โอเคไม่เป็นไรต้นนั้นเดี๋ยวให้พ่อดึง ต้นนั้นให้พ่อดึงอ่ะเดี๋ยวพ่อจะเทดินแล้วก็ให้หนูกลบกันแล้วกันแต่ละต้น โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเทดินก่อน
ไม่ได้ค่ะเจ้า
ชวนเด็กๆปลูกต้นไม้นะครับ ให้หน้าบ้านมัน ร่มรื่นอ่ะ กวาดเลยกวาดเลยอ่ะ อย่าดึงต้นไม้ไปแบบนั้นเลย ตั้งมันตรงๆแล้วก็เอามือเอามือกวาดกวาดกวาดไปอ่ะต้นนี้ละลูก ต้นนี้ด้วย เนี่ย
ทำไมมันไม่ตั้ง
ก็ตั้งให้ตรงเลยลูก
เฮ้ย
ตั้งให้มันตรงก่อนนั่นแหละแล้วก็กวาดกวาดกวาดแล้วก็อัดให้มันแน่น ไหนต้นไหนอีกนู่นพี่กิตนู่นไปเร็วช่วยกันโอ้พี่กิตแบกกระสอบนี่ใหญ่มากเลย อ่ะพักก่อน อย่าไปดึงต้นอย่าไปดึงรั้วลูก เริ่มหมดแรงแล้วครับเด็กๆเริ่มหมดแรงแล้ว เฮ้ยชา ลองดูซิว่าต้นไหนใครปลูกแล้วก็ต้นไหนจะตายจะรอด นะครับ เดี๋ยวเทดินเพิ่มเติม